สวัสดีครับ พบกับอาชัยคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ในเรื่องของการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ก็จะเอาให้จบในคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดมีอยู่ 3 เรื่องใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ย เรื่องแรกก็คือ การไปออกกำลังกาย ไปทำให้ร่างกายเกิดการสึกหรอเสียหาย จนกระทั่งร่างกายจะต้องซ่อมนะครับ ซ่อมแซมตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตอนที่ 2 ก็คือการซ่อมแซมร่างกายนะครับก็คือว่าโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันไม่เที่ยงนะครับ คือเราประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆเซลล์มารวมตัวกันจนเป็นร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อ หัวใจไตตับกระดูกทุกอย่างนะครับ มันก็เป็นเซลล์ที่มารวมตัวกัน และเซลล์ทุกเซลล์ก็ จะค่อยๆตายลงในทุกๆวัน โดยในทุกๆวันเนี่ยเราจะมีเซลล์ที่ไม่เกี่ยวกับการเพาะกายหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันตายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ร่างกายเราเนี่ยก็จะสร้างนะครับ สร้างเซลล์ขึ้นมาทดแทนใหม่ หรือแม้แต่บางเซลล์ที่มันอาจจะเสียหายในระดับหนึ่ง ยังไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องให้มันสลายตัวไปเพื่อสร้างใหม่ขึ้นมา มันก็จะมีกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ ร่างกายเราจะใช้อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาหารก้อนเนี้ยที่เรากินเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะถูก เอาไปย่อยจนเปลี่ยนจนเป็นสารอาหาร สารอาหารก็ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันแร่ธาตุต่างๆ วิตามินอะไรก็ตามนะครับพอมันลงมาในร่างกาย ร่างกายก็จะชิงกันทั้งร่างกายเลยนะครับ ทุกส่วนตรงที่จมูกเราก็มีเซลล์ตาย ดวงตาเราก็มีเซลล์ตาย ที่ไตที่ตับที่แขนขาทุกที่มันมีเซลล์ตายทั้งหมด มันก็ต้องสร้าง แม้แต่ผิวหนังก็ต้องเปลี่ยนผิวหนังอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ มันก็สร้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่จุดที่ มีการเสียหายมากกว่า หรือมีแรงเค้นแรงกดดันมากกว่าที่จะต้องอยู่รอดให้ได้เนี่ยนะครับ มันจะมีแรงดึงดูดในการดูดสารอาหาร หรือร่างกายพยายามที่จะส่งสารอาหารไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจุดสำคัญเบื้องต้นที่จะให้มากกว่าจุดอื่นทั่วๆไปนะครับ ในกลไกเดียวกันนี้เอง เวลาที่เราเล่นเวท เราออกกำลังกายเล่นกล้ามเนี่ยนะครับ เซลล์กล้ามเนื้อตรงนี้มันตายมาก มันก็จะเกิดแรงดึงดูดมาก สารอาหารหรืออาหารก้อนหนึ่งที่เรากินเข้าไป ก็จะมีแรงดึงดูดถูกกระสูบไปตรงที่จุดที่มันจะสร้างมาก ทีนี้สารอาหารที่สำคัญมันคืออะไรครับ สารอาหารที่สำคัญมันก็คือโปรตีน ซึ่งใครๆก็รู้กล้ามเนื้อเรามันเป็นโครงสร้างของโปรตีนนะครับ เวลาที่มันเสียหายมันต้องการเอาโปรตีนเข้าไปทดแทนใช่ไหมครับ หลายๆคนก็จะกินโปรตีนนะครับ หลังจากที่ได้ออกกำลังกายนะครับ ทีนี้ การกินโปรตีนตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่ามีประโยชน์มากไหมโอ้โหมีมากเลยเพราะร่างกายเราต้องใช้หลักๆโปรตีนแต่มีเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้นะครับว่า ร่างกายไม่ได้ใช้โปรตีนอย่างเดียวในการซ่อมสร้างร่างกายซ่อมเซลล์ที่ตายไปแล้วสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าเซลล์ที่ไม่ตายแล้วก็ต้องเอาโปรตีนเข้าไปซ่อมเนี่ยมันไม่ได้ใช้โปรตีนอย่างเดียวมันจะต้องใช้องค์ประกอบของวิตามิน B complex แคลเซียมแมกนีเซียมไขมันใช้เอนไซม์ใช้หลายๆอย่างมันไม่ใช่ใช้แค่โปรตีนอย่างเดียวเพราะโปรตีนอย่างเดียวไม่สามารถที่จะซ่อมร่างกายได้หรือแม้แต่โปรตีนอย่างเดียวร่างกายก็ดูดซึมไม่ได้ร่างกายต้องดูดซึมคู่ไปกับวิตามินต่างๆยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่สมมติว่าเราอยู่ในตึกในอาคารเนี่ยนะครับ ตึกอาคารเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่โครงสร้างพื้นฐานมันก็คือซีเมนต์ใช่ไหมครับปูนซีเมนต์เวลาที่เสาขาดไปเสาหนึ่งคานแตกนะครับ พื้นแตกเป็นหลุมบ่อนะเรารู้แล้ว ว่าเราต้องซ่อม และเราต้องใช้อะไรซ่อมเรารู้เลยหลักๆเนี่ยมันต้องใช้ปูนซีเมนต์ใช่ไหมครับเราก็เลยเอามาแต่ปูนซีเมนต์ถามว่าเราจะซ่อมได้ไหมนะครับเราจะซ่อมไม่ได้ถ้าเราไม่มีทรายไม่มีน้ำนะครับไม่มีเหล็ก เราไม่สามารถที่จะเอาซีเมนต์อย่างเดียวเนี่ยมาซ่อมตึกได้เหมือนเช่นเดียวกันกับร่างกายของเราโปรตีนอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะซ่อมร่างกายได้มันต้องมีองค์ประกอบมี cofactor ต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้คือความสำคัญว่าอาหารหลังจากที่เราจะเติมเข้าไปให้ร่างกายเนี่ยนอกจากโปรตีนมันต้องมีเกลือแร่มีวิตามินมีไขมันในปริมาณที่เพียงพอกับโปรตีนนะครับคำว่าเพียงพอกับโปรตีนคือถ้าเรากินโปรตีนเพิ่มขึ้นเราต้องกินพืชผักผลไม้และธาตุต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับ อาชัยก็เห็นเนาะ Facebook มันก็กว้างใช่ไหมเราก็เห็นหลายๆคนกินอะไรออกกำลังกายอยู่นะโพสต์อาหารให้กินโหดีๆทั้งนั้นครับคือมีโปรตีนสูงมากมีอะไรหลายอย่างแต่ถ้าสังเกตให้ดีหลายๆคนจะ นึกถึงหรือจะคำนึงถึง สารอาหารตัวอื่นที่เป็น cofactor เนี่ยต่ำ นะครับอย่างเช่นพืชผักและผลไม้ถ้าเปรียบเทียบบางคนกินเนื้อเยอะมากเลยนะครับแต่ผักเนี่ยน้อยมากนับชิ้นได้ไม่กี่คำเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดความที่ออกไม่สมดุลเท่าที่ควร นะครับตรงนี้เนี่ยแหละครับอาหารหลังเพาะกายเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากตรงที่ว่ามันต้องครบนะครับมันไม่ใช่ว่ามากแค่บางอย่าง นะครับ ต่อมาถือว่าเป็นความรู้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วอาชัยเนี่ยไม่ได้ คัดค้านนะครับคนที่กิน โปรตีน ชั้นดีนะครับที่หลายๆคนบอกชั้นดีอย่างเช่นเวย์โปรตีนหลังจากออกกำลังกายทันทีนะครับคือ สำหรับอาชัยเนี่ยไม่คัดค้านแต่ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า เวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยครับปรากฏว่าพอเราใช้พลังงานไปมากๆไปมากๆแล้วกล้ามเนื้อของเราเกิดการเสียหายมากๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราหยุดเล่นเวทตอนนั้นร่างกายเราไม่ได้ต้องการสารอาหารไม่ได้ต้องการสิ่งที่จะมาซ่อมกล้ามเนื้อในตอนนั้นร่างกายจะยังไม่ต้องการแต่ร่างกายต้องการจะชดเชยพลังงานที่มันหายไปจากมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเติมกลับเข้าไปคืนเพื่อสร้างกระบวนการเมตาบอลิซึมในการเผาผลาญในการดูดซึมโปรตีนเข้าไปซ่อมสร้างอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาที่เรากินโปรตีนหลังจากที่เรา เล่นเวทเสร็จทันทีเนี่ยโปรตีนนั้นจะไม่ได้เอาไปซ่อมร่างกายที่จะซ่อมให้เป็นกล้ามเนื้อใหญ่ๆขึ้นมาแบบที่เราต้องการแต่มันจะถูกไปเปลี่ยนเป็นพลังงานซึ่งไม่ต่างกับการกินน้ำตาลหรือกินไขมันเลยนะครับเพราะว่าถ้าในช่วงที่ร่างกายต้องการพลังงานมากที่สุดมันไม่สนใจครับมันจะเผาทั้งโปรตีนให้เป็นพลังงานเผาแป้งให้เป็นพลังงานเผาไขมันให้เป็นพลังงานมันเผาทุกอย่างให้เป็นพลังงานก่อนที่มันจะเริ่มกักเก็บสร้างหรือเขาเรียกว่า anabolism เนี่ยมันจะเผาเป็นพลังงานกลับมาให้มันก่อนจนมันมีพลังแล้วมันถึงจะเริ่มสร้างเรื่องซ่อมร่างกายนะครับถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปในช่วงที่หลังออกกำลังกายเนี่ยมันถือว่าเป็นค่ากินพลังงานที่แพงมากเพราะว่า เราสามารถกินแป้งหรือกินน้ำตาลได้นะครับแล้วก็อาจจะได้ผลเป็นพลังงานได้เร็วกว่าด้วยเร็วกว่าโปรตีนด้วยดีกว่าโปรตีนด้วยถ้าเป็นพลังงานนะครับพอเรากินพลังงานเข้าไปเพียงพอแล้วหลังจากนั้นถ้ายังมีโปรตีนเหลืออยู่มันจะเริ่มเอาโปรตีนนั้นไปซ่อมสร้างร่างกายนะครับโปรตีนในส่วนที่ว่านี้นะครับถ้าเป็นไปได้ เราเพื่อความประหยัดนะครับแล้วก็ save ร่างกายเนี่ยเรากิน กล้วยหอมนะครับก็คือตระกูลน้ำตาลกลูโคสหรือพวกแป้งนะพวกนี้นะครับมันจะช่วยให้เราดูดซึม สร้างพลังงานกลับคืนไปที่กล้ามเนื้อได้เร็วนะครับแล้วไม่สูญเสียโปรตีนฟรีในช่วงแรกนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยไข่ นะครับหรือแม้แต่ ข้าวโอ๊ตนะครับอาหารที่เป็นแป้งก็ได้นะครับก็ดูดซึมช้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับว่า เขาบอกว่าต้องกินเข้าไปทันทีหลังจากถ้ากินช้าไปกล้ามเนื้อไม่ซ่อมไม่จริงครับ หลังจากที่เราเล่นกล้ามแล้วนะครับกล้ามเนื้อเราเสียหายแล้วเนี่ยมันเกิด half-life ในกล้ามเนื้อเราไม่ต่ำกว่า3วันร่างกายของเราเนี่ยมันจะซ่อมตรงนั้นไม่เสร็จในชั่วโมงเดียวหรอกครับมันจะซ่อมอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า3วัน ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นหนักจริงเนี่ยวันพรุ่งนี้เรายังปวดตึงอยู่เนี่ยมันยังดูดอยู่ครับตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูดสารอาหารเข้าไปดูดสารอาหารเข้าไปนะครับตรงนี้คือความสำคัญว่าทำไม ถึงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่แนะนำให้ เล่นกล้ามติดๆกัน สมมติว่าเล่นกล้ามอกกล้ามแขนสักพักหนึ่ง 2-3 วันไปเล่นกล้ามอกกล้ามแขนอีกแล้วนะครับควรจะทิ้งระยะไว้ประมาณสัก 5-7 วันหรือ 1 อาทิตย์ในรอบหนึ่งที่จะกลับมาเนี่ยเพราะมันเป็นช่วงที่ร่างกายพัฒนาช่วงที่เราพักในจุดตรงนั้นแหละครับ มันก็จะพัฒนาได้เร็วนะครับแม้แต่ไปสังเกตให้ดีนะครับบางคนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับเล่นเวท3วัน หยุด4วัน ปรากฏว่าโอ้โหซิกแพคก็สวยกล้ามอะไรแข็งสวยใหญ่ขึ้นมาได้นะครับบางครั้งเนี่ยรอบของการพักเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับซึ่งก็ สืบเนื่องไปเลยนะครับในส่วนที่3คือการพักผ่อนคือการนอนนะครับ การนอนเนี่ยหรือนอนหลับเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ สูงที่สุดที่ดีที่สุดที่ร่างกายเนี่ยจะพัฒนามวลกล้ามเนื้อนะครับพัฒนาคือสร้างให้หนาขึ้นสร้างให้หนาขึ้นนะครับและในเวลาที่เราไปเล่นเวท ร่างกายเราก็เผาผลาญมากใช่ไหมครับมันก็เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาก เรากินโปรตีนเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเราก็มีสารเสีย metabolic waste ที่ออกจากการเผาผลาญสารอาหารทุกรูปแบบเนี่ยเป็นของเสียที่ตกค้างในร่างกายจากกระบวนการกินอาหารของเราก็เยอะขึ้นอีกนะครับทีนี้ปรากฏว่านี่แหละครับคือความสำคัญว่าการเล่นเวทหรือออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเรามีสารเสียมากและเราขับออกได้ต่ำเนี่ย เราจะแก่เร็วนะครับออกกำลังกายเล่นเวททุกวันจริงครับแต่ว่าเราจะแก่เร็วขึ้นนะครับตรงนี้คือความสำคัญในตอนที่ร่างกายเราจัดการของเสียได้ดีที่สุดเลยนะครับไม่ใช่ในตอนกลางวันครับในตอนกลางคืนที่ร่างกายเราหยุดทุกอย่างหยุดการทำงานของมัดกล้ามเนื้อนะครับซาโคเมียในกล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวหมดเลยทุกเปลาะเลยคือไม่มีการเกร็งอะไรเลยนะครับในตอนนั้นร่างกายเราจะขับของเสียออกจากเซลล์โดยเฉพาะกรดแลคติกมากมายที่คั่งอยู่ในมวลกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายมากอนุมูลอิสระมากมันก็จะถูกขับออกไปขับออกไปขับออกไปนะครับมันก็เลยจะทำให้ ร่างกายของเราสะอาดขึ้นเซลล์ของเราจะมีสภาวะการสร้างพลังงานหรือการซ่อมแซมที่ดีขึ้นเมื่อเอาของเสียออกไปได้มากนะครับการหลับนอนอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่อยากพัฒนาเรื่องกล้ามเนื้อจริงๆนะครับอยากบึกอยากมีกล้ามเนื้อที่ดีมีมวลกล้ามเนื้อที่สวยเนี่ยนะครับการพักผ่อนมีความสำคัญมาก ผมเคยเห็นหลายๆคนที่กินถึงเล่นถึงแต่โทรม เพราะว่าเขาการนอนไม่ได้เลยนะครับนอนไม่ดีเลยนะครับนอนดึกนะครับหรือบางทีนอนไม่หลับเกิดจากการความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกายบางทีก็เกิดทำให้เกิดการนอนไม่หลับ ส่วนไอ้เรื่องนอนไม่หลับอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมค่อยทำเป็นคลิปอื่นดีกว่านะครับพูดในเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรยังไงนะครับคือในส่วนนี้คือความสำคัญการพักผ่อนยังเป็นความสำคัญมากนะครับถ้าเรา เล่นดี กินดี พักผ่อนดี นะครับ มันจะช่วยให้สมการนี้สมบูรณ์แบบการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ